วันนี้อยู่ในเกม Sweet Dance กับกิจกรรมใหม่กุหลาบสีม่วงม่วงม่วง วันนี้เราจะมาสุ่มไข่ของกลุ่มซื้อกัน ถ้ารวมกลุ่มซื้อแล้วจะได้ไข่อีสเตอร์เนี่ยค่ะ มันก็เต็มแล้วนะ ดิฉันก็ซื้อไป1กล่องแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าอันนี้มันเป็นยังไงนะคะ ไม่ได้ดูนะคะ เพิ่งมาดู เฮ้ย มันมีตัวผู้หญิงด้วยเหรอ เอ้า หายไปซะงั้น ผู้ชาย ซอซอยเซียว ซอซอยเซียว <laughs> ซอซอยเซียว คืออะไร เฮ้ย สวยมากเลยอ่ะ ดูนี่นะ ชอบเอฟเฟกต์มากเลยอ่ะ กูวินหัวไอ้บ้า ฉากกีบดอกไม้ร่วงนะ นี่เป็นปีกนะคะ ไม่น่าเป็นปีกเลย มันเป็นนก เอาอันนั้นนะ เป็นนก โอ้ หลังจากที่ไม่ได้แคสเกมมานานก็แบบ โอ๊ย ไม่รู้เป็นอะไร พูดก็เหมือนคนเมายาทุกคน มันเบลอๆนิดหน่อย ชุดระบำเงาบุปผา สั้น ตรากุหลาบม่วง อันนี้อะไร ทำไมไม่เอาดูชุดแรกๆ ช่วงนี้มันเบลอๆทุกคน ฉันก็ลืมไปว่ามันมีพรีวิวแบบเต็มตัว นี่ บัลลังก์ โอ้โห ต้องแลกกับอะไรนะ เหรียญนกอันนี้นะ ตั้ง8อันเนี่ย ก็น่าจะออกยากอยู่นะ เป็นปีกนะคะ ก็ชุดปกติให้แลกไป ลืมอันนี้เลยทุกคนว่าจะมาซื้อไข่อันนี้ไง จำกัดการซื้อ โอ้โห ไข่อันนี้นะ มันประหยัดมากเลยนะ ประหยัดเพชรมากเลยอะ ช่วงนี้เขาลดนะคะ จากปกติ 600 ใช่ไหม ลดเหลือ 470 ก็สนดิ นี่ ซื้อช่วงโปรโมชั่นไปเลย อ่ะ ไข่อันนี้ อันนี้ของผู้ชายนะคะ ปีกนะคะ อันนี้มันปีกอะไรเนี่ย ปีกไก่ดำหรือ มันคือปีกอะไรทุกคน <laughs> ฉันนึกถึง ปีกไก่อะทุกคน <laughs> ไก่สีดำๆอะ มันคือปีกอะไรอะ นกเหรอ อ่ะ นกก็นกละกันนะ เรียกไก่มันดูไม่เท่อะ อันนี้ชุด อะไรเนี่ย อ๋อ สวยก็สวย อันนี้อะไรอ่ะ ยางมัดผมเหรอ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ ออร่าตกจากสวรรค์วะสั้น <laughs> โอ้ย เจ้าก็หาไปตั้งแบบนี้เนาะ สุด นี่ พรีวิวทั้งเซ็ตเฮ้ย ชุดสวยอ่ะ ชุดสวยอ่ะ อู้ มอเตอร์ไซค์เอ้ย บิ๊กไบค์โคตรเท่ ว้าว เท่มากเลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ แท่งไฟ กระบองบัญชา อ่ะ หมดแล้วใช่ไหม หมดละ อ่ะ ไปเลย30เราจะไม่อ้อมค้อม เฮ้ย ชุดขนสัตว์ เฮ้ย ตั้ง30ฟอง ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรอะนะ 470อ่ะ แค่นี้ อะไรอีกนี่ อีสเตอร์ความรักบริสุทธิ์นะ 20มันจะคุ้มไหมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ปีกแล้วอันนี้ <laughs> มันคืออะไรอ่ะทุกคน โอ้ย ฉันก็ดีใจกันนะว่ามันเป็นปีกอ่ะ <laughs> มันคืออะไรนี่ มันหนวดเหรอ หนวดเหรอทุกคน <laughs> ไม่น่าจะใช่หนวดนะ ขนขาวอ่อนนุ่ม <laughs> จะเป็นแว่นตาก็ไม่ใช่ จะเป็นหนวดก็ไม่ใช่ มันคืออะไรอ่ะ นี่อะไรถุงมือ โอ้ย เสียดายมากเลยอ่ะ ฉันคิดว่ามันปีกอะทุกคน <laughs> โอ้ยว่าได้ปีกอ่ะ ผมอันนี้นะคะ นี่ก็เท่อยู่นะ เหลืออะไรอีก อ่ะ อันนี้ไข่ที่ JM ให้นะ เป็นโค้ดนะคะ โอ้โห นี่ทรงผมเท่ ชอบทรงผมแบบนี้ อ่ะ เรียกว่าโอเคอยู่ สีฟอง อีสเตอร์รักม่วง อันนี้อะไร เออ ฉันก็ให้ลืมดูชุดอ่ะ <laughs> ไม่รู้รีบไปไหน หรือว่าลืมเนี่ย เออ ฉันก็ลืมแหละ ขออภัย อันนี้มันสุดนะ สุดอะไรเนี่ย สุดค่ายกลลับ อือหือ อะไรอีก อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ยกมาเป็นลังเลยอะ สถานีตะเวน เชคก็งงๆอยู่ ที่รอรถเหรออันนี้ โอ้โห อะไรเอ้ยเอ้ยปีก อ่ะ ก็ไข่อันนั้นนี่ ไข่เดิม แหวน ว้าว ทรงผมอีกละ ไม่รู้เป็นอะไรกับทรงผม อะไรอีก หมดแล้วใช่ไหม อ่ะ แพ็คอันนี้นะคะ แพ็คเลือก ได้พาหนะพิเศษ เดี๋ยวชอบสีอันนี้ อยากได้บัลลังก์อันนั้นมากเลยอ่ะ นี่ มันมีบัลลังก์อันนั้นอยู่ นี่ อยากได้อันนี้เลย อยากได้อันนี้จังเลยอ่ะ แล้วจะมีบุญไหม เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย บัลลังก์เหรอ โอ๊ย โอ๊ย ชุดนี่ นึกว่าบัลลังก์ โอ๊ย เสียดายจังเลย อะไรอ่ะ โห เสียดาย อยากได้บัลลังก์จังเลย อันนี้ล่ะ ราชสมบัติ มีใครเคยได้ปีกไหมอ่ะ ปีกถ้าจะออกยาก อันนี้อ่ะทุกคน ฉันได้มาจาก กิจกรรมอะไรนะ แรกอันนี้นะ กล่องอันนี้นะ เอามาจากอันนี้ อ่ะ อันตรานั้นนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันยังไม่เปิด เอามาจากอันนี้ นี่ ศาลเจ้าอธิษฐานแรกมาจากอันนี้เลย มันต้องใช้กุญแจ1อัน แล้วก็กล่องอันนี้ ก็ลืมแล้วว่ามันเอามาจากไหนอ่ะ อ่ะ ตานี้ ถ้าจะเลือกก็เลือกดีๆนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันให้เลือกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ หรือว่ามันจะสุ่ม อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ฉันจะเลือกไว้ก่อนละกัน มันจะมี 30 วันนะคะ ตาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ล่ะ เฮ้ย มีถาวรด้วย สุดสง่างามถาวรนะ อันนี้อะไร อันนี้3วันอะ อ๋อ มันน่าจะไม่ให้เลือกนะ มันเป็นตาเดียวหมดเลยอะ สุดสง่างาม อ่ะ เราก็เลือกตรงที่มันเป็นถาวรไว้ก่อนนะ <laughs> อันนี้กี่วันอะ มาลุ้นดูกัน ตราอยู่นี่ นี่ หวังว่า มันจะเป็นถาวรนะ ถาวรหรือไม่ โอ้ย 2วันเองอะ โอ้ย ไม่น่ากดใช้เลย โอ้ย เสียดายอะ อ่ะ โอ้โห สวยดีนะ แต่มันอยู่ได้แค่2วันน่ะ แบบนี้ต้องโชว์ให้คุ้มด้วยสิ เพราะช่วงนี้ซะก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่อ่ะ โซแค่2วันเอง น่าเสียดายมาก โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน